Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast สรุปข่าวประจำวัน ข่าวแรกวันนี้ แกะรอย ป.ป๊อด คนเดินเกมพรรค วงษ์สุวรรณ เรื่องอภิมหาดีล คนแดนไกล วันที่ตัวละครลับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณออกจากหลังม่านมายืนหน้าเวทีให้ไฟส่องหน้าการเมืองไทยก็จะตื่นเต้นเร้าใจ ร้อยเอกธรรมนัสคงเปิดการแสดงอีกหลายรอบในสภาจนกว่าสถานการณ์สุกงอมมีการยุบสภา ท่ามกลางความชุลมุนในค่ำคืนวันที่ 19 มกราคม 2565 ที่บ้านป่ารอยต่อก็ปรากฏชื่อพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ตร.ในโผสี่แกนนำพรรคเศรษฐกิจไทย นักสังเกตการณ์ทางการเมืองอุทานว่าในที่สุดตัวละครลับหลังม่านก็โผล่ออกมาสู่หน้าเวทีเสียทีหลังจากบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทตกเป้าให้คนบางกลุ่มแอบกระซิบว่าอยู่เบื้องหลังเกมพลิกขั้วในสภาเมื่อปีที่แล้วหลังเลือกตั้ง 2562 มีการประกาศรายชื่อสว 250 คน ปรากฏว่าไม่มีชื่อบิ๊กป๊อดทำเอาหลายคนงุนงงถัดมาช่วงกำลังจัดตั้งรัฐบาลประยุทธ์ก็มีข่าวพลตำรวจเอกพัชรวาทจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยร้อนถึงพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหลายสำนักว่าไม่มีหรอกไม่มีไม่มีพัชรวาทเลิกแล้วเนื่องจากก่อนหน้านั้นบิ๊กป๊อดมีอาการป่วยไข้จริงๆแล้วคนการเมืองต่างรู้ดีว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทไม่ได้หายไปไหนแม้ไม่ได้เป็นสวแต่ยังเคลื่อนไหวอยู่โดยเน้นไปที่บทบาทการทำงานหลังม่านในหลายองค์กรของรัฐ ชั่วโมงนี้พลเอกประวิตรยังครองพื้นที่การเมืองผ่านพรรคพลังประชารัฐและพรรคเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะพรรคใหม่ป้ายแดงที่จะมีน้องชายอย่างบิ๊กป๊อดเป็นแกนนำพรรคคนหนึ่งบิ๊กป้อมส่งพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาไปนั่งหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยและอภิชัยเตชะอุบลเป็นเลขาธิการพรรคซึ่งเสี่ยอภิชัยและสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้ามาเป็นสมาชิกบ้านป่ารอยต่อนานแล้วส่วนตัวจริงเสียงจริงของพรรคเศรษฐกิจไทยก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณโดยทั้งคู่รู้จักกันมานานเฉพาะบิ๊กป้อมคนหนึ่งเป็นพี่น้องแท้ๆร่วมสายโลหิตอีกคนเป็นน้องรักบังเอิญว่าบิ๊กป๊อดและธรรมนัสต่างรู้จักคุ้นเคยกันดีกับทักษิณชินวัตรย้อนไปฟังคลับเฮาส์เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2564 มีคนถามเหตุผลในการตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผบ.ทบ.สมัยโน้นคิดอย่างไรทักษิณตอบว่ามีนักการเมืองในพรรคไทยรักไทยสมัยนั้นเชียร์กันเยอะผมไม่ค่อยรู้จักเขาก็รู้ว่าเป็นพี่ชายของรุ่นพี่ผมคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรู้จักกันดีก็เลยตั้งทักษิณยอมรับเต็มปากเต็มคำว่ารุ่นพี่เตรียมทหารรุ่น9รู้จักกันดีและไม่น่าแปลกใจที่บิ๊กป๊อตจะได้เป็นผบ.ตร.สมัยรัฐบาลสมัครไม่ต้องพูดถึงร้อยเอกธรรมนัสที่รู้จักกับทักษิณมาแต่สมัยที่ยังเป็นคนติดตามเสไอพลเอกไตรรงค์อินทรทัตที่เข้ามาช่วยงานเพื่อนต่อท10อย่างทักษิณกระทั่งสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ผู้กองธรรมนัสประสบความสำเร็จทางธุรกิจจึงคิดเล่นการเมืองและได้มีโอกาสขอคำปรึกษาทักษิณที่อยู่ต่างแดนดังนั้นพลเอกประวิตรจึงเลือกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อมาเป็นผู้บัญชาการในสมรภูมิเลือกตั้งและเป็นตัวละครลับในการประสานงานกับพรรคต่างๆแต่ก็มีปัญหาความขัดแย้งระหว่างธรรมนัสกับประยุทธ์จนทำให้พลังประชารัฐระส่ำระสายไปทั้งพรรค ความสัมพันธ์อันดีระหว่างทักษิณกับธรรมนัสหรือแกนนำเพื่อไทยกับธรรมนัสก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่บิ๊กป้อมเลือกผู้กองคนดังไว้ข้างกายพลเอกประวิตรคงอยากประคองสถานการณ์ความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐไปให้ถึงการเลือกตั้งครั้งใหม่แต่ขั้วประยุทธ์ก็ไม่ยอมเลิกราหาทางกดดันให้ปลดธรรมนัสออกจากเลขาธิการพรรค เมื่อพลเอกประยุทธ์ยังแค้นธรรมนัสไม่หายโอกาสที่ทั้งสองจะกลับมารักเหมือนเดิมคงเป็นไปไม่ได้พี่ใหญ่บ้านป่ารอยต่อจึงให้กลุ่มธรรมนัสแยกตัวไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยและมองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าบิ๊กป๊อตและธรรมนัสคงวางยุทธศาสตร์ให้พรรคเศรษฐกิจไทยอาจเปลี่ยนชื่อภายหลังเป็นพรรคขนาด50ที่นั่งไม่ต่างจากภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์เพื่อการต่อรองร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับทุกขั้ว วันที่ตัวละครลับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณออกจากหลังม่านมายืนหน้าเวทีให้ไฟส่องหน้าการเมืองไทยก็จะตื่นเต้นเร้าใจร้อยเอกธรรมนัสคงเปิดการแสดงอีกหลายรอบในสภาจนกว่าสถานการณ์สุกงอมมีการยุบสภาเมื่อยุบสภาพรรคเศรษฐกิจไทยคงมีความชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีและถึงตอนนั้นบิ๊กป้อมคงถอยออกจากพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็วัดกำลังกันที่สมรภูมิเลือกตั้งพรรคไหนชนะได้เก้าอี้สสเยอะก็เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลถึงเวลานั้นบิ๊กป้อมก็ให้ธรรมนัสน้องรักและป๊อตน้องแท้ๆโชว์ฝีมือเปิดดีลกับใครบางคนเริ่มอภิมหาดีลระหว่างวงสุวรรณกับคนแดนไกลไม่ใช่เรื่องลับเพราะสสคนสนิทของธรรมนัสนำไปเล่าในหมู่หัวคะแนนมานานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ ข่าวต่อมา เกมชิงอำนาจมีผู้ชนะแค่หนึ่งเดียว ประยุทธ์หรืออดีตบิ๊กสีกากีที่จ้องฉกเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เกมแห่งอำนาจกระดานนี้มีผู้ชนะแค่หนึ่งเดียว คนคนนั้นจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรืออดีตบิ๊กสีกากี ฉากเดือดคงทยอยเปิดตัวให้ได้ชมกันอีกหลายตอน ภาวะการเปลี่ยนถ่ายเลือดของแกนนำพรรคพลังประชารัฐ สายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สส.พะเยา ที่ยกโขยงไปอยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทย สะท้อนความบาดหมางอย่างลงลึก ระหว่างแกนนำรัฐบาลที่นอกเหนือจากร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังคงมีคาพยพที่ยืนเรียงรายอยู่เบื้องหลังร้อยเอกธรรมนัสอีกเป็นแผง คอยดันหลังผู้กองให้ออกหน้าชน มาถึงเวลานี้ตัวละครลับที่เคยซ่อนอยู่ข้างหลัง ค่อยๆเผยโฉมออกมาให้เห็นมากขึ้น หลังเกิดปฏิบัติการขับ 21 สส พ้นพลังประชารัฐ ถ้านับเฉพาะตัวร้อยเอกธรรมนัสคงไม่หาญกล้าเดินเกมแรงโดยลำพังถึงเพียงนี้ หากไม่มี backup ซึ่งล้วนเป็น big name และมีศัตรูคนเดียวกันคือพลเอกประยุทธ์ที่ถูกมองว่าเป็นตัวขัดขวางทางเดินแห่งอำนาจ ความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายจึงรุนแรง ยืดเยื้อไม่รู้จบ แม้ทั้งสองฝ่ายจะมีพี่ใหญ่คนเดียวกัน แต่ก็ไม่สามารถเคลียร์ใจอะไรได้ หนำซ้ำสถานการณ์ดูจะยิ่งเลวร้าย เลยเถิดจนกู่ไม่กลับ เห็นได้จากแผนล้มกระดานเตรียมพลิกขั้วเถลิงอำนาจที่ปรากฏขึ้นเมื่อครั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งที่แล้ว กลุ่มกบฏในพลังประชารัฐวางหมากคว่ำนายกรัฐมนตรีในสภาด้วยการเตรียมโหวตสวน ฝ่ายผู้ก่อการมองข้ามช็อตถึงขนาดเตรียมฟอร์มรัฐบาลใหม่ด้วยการจับมือกับพรรคฝ่ายค้านบางพรรคเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมๆกับการปรากฏชื่ออดีตนายตำรวจใหญ่ยศพลตำรวจเอกชื่อย่อพอพานที่เชื่อมโยงกับพรรคที่กำลังเป็น Talk of the Town ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์ เรื่องนี้สสหลายคนในสภาต่างรับรู้อย่างดี แต่สุดท้ายแผนแตกจนล้มคว่ำไม่เป็นท่า แรงแค้นที่มีระหว่างกันจึงเข้าขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบความแค้นของพลเอกประยุทธ์ที่มีต่อกลุ่มกบฏเข้มข้นมากมายขนาดไหน อีกฝ่ายก็เต็มไปด้วยแรงแค้นที่พร้อมจะประเคนใส่กันในระดับที่รุนแรงขนาดนั้น การขยับขับเคลื่อนของพรรคที่รองรับสสซึ่งถูกขับขณะนี้ก็ยังปรากฏชื่อพลตำรวจเอกพอพานเข้ามาเกี่ยวข้องความใฝ่ฝันถึงการครองอำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ยังคงมีอยู่อย่างแรงกล้าวาดหวังให้เป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลด้วย connection ที่มีแนบแน่นกับคนแดนไกลขุมข่ายอำนาจกว้างขวางมีการจัดวางคนของตัวเองไว้หลายภาคส่วนมาตั้งแต่ช่วงหลังรัฐประหารพฤษภาคม 2557 การมีบทบาทขึ้นมาของพรรคเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปที่เต็มไปด้วยฝ่ายแค้นคอยจัดแจงจึงเป็นตัวแปรที่สามารถสั่นคลอนอำนาจพลเอกประยุทธ์ในสภาได้ทุกเมื่อนับตั้งแต่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ คุ้ยข้อมูลบริษัทเช่ารถหลานชายประยุทธ์ 2 เดือนกวาดสัญญากกต.เหนือจรดใต้วงเงิน 17 ล้าน คุ้ยข้อมูล บีวิช คาร์เรนทัล บริษัทให้เช่ารถปฐมพลจันโอชาหลานชายบิ๊กตู่พบ 2 เดือนแรกปีงบ 65 ระหว่างตุลาคมถึงพฤศจิกายน 64 กวาดสัญญากับสำนักงานกกต.จังหวัดเหนือจรดใต้รวม 13 แห่งวงเงิน 17 ล้านเศษกรุงเทพธุรกิจรายงานแล้วว่าในช่วง 2 เดือนแรกของปีงบประมาณ 2565 ระหว่างเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2564 บริษัท บีวิช คาร์เรนทัล จำกัดที่มีนายปฐมพลจันโอชาบุตรชายพลเอกปรีชาจันโอชาอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมน้องชายพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการและร่วมถือหุ้นนั้นเป็นผู้ชนะการประกวดราคาและทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐไปแล้วอย่างน้อย 4 หน่วยงานรวม 17 สัญญารวมวงเงินกว่า 60 ล้านบาทเบื้องต้นนำเสนอข้อมูลไปแล้ว 2 สัญญาว่าบริษัท บีวิช คาร์เรนทัล จำกัดชนะการประกวดราคาของกฟผ.และธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank ทั้งที่เสนอราคาสูงกว่าเอกชนรายอื่นแต่หน่วยงานรัฐ2แห่งดังกล่าวให้เหตุผลว่าเป็นเพราะบริษัทแห่งนี้เป็นผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SMEs ล่าสุดกรุงเทพธุรกิจตรวจสอบพบอีกว่าในช่วง2เดือนแรกของปีงบประมาณ 2565 ระหว่างเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2564 บริษัทดังกล่าวเป็นผู้ชนะการประกวดราคาให้เช่ารถของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จังหวัดรวม 13 สัญญาใน 13 จังหวัดทั่วประเทศรวมวงเงินกว่า 17,330,000 บาทโดยการทำสัญญาข้างต้นพบว่ามีการลงนามในสัญญาวันเดียวกันหลายสัญญาเช่นการทำสัญญาที่สำนักงานกกต.ลำพูนและสำนักงานกกต.ลำปางลงนามเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 และการทำสัญญาที่สำนักงานกกต.แพร่และสำนักงานกกต.อุตรดิตถ์ลงนามเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2564 เป็นต้นอย่างไรก็ดีในช่วงที่ผ่านมาบริษัท บีวิช คาร์เรนทัล จำกัดไม่เคยปรากฏข้อมูลว่าถูกร้องเรียนถึงปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างแต่อย่างใด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริษัทเอกชนของลูกพลเอกปรีชา คือนายปฐมพลจันทร์โอชา และนายปฏิพัฒน์จันทร์โอชา ปรากฏชื่อเป็นกรรมการบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดอย่างน้อย 5 แห่ง เท่าที่ตรวจสอบพบ ได้แก่ นายปฐมพล ปัจจุบันเป็นหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนจำกัด กรรมการ บริษัทรวมอย่างน้อย 4 แห่ง ได้แก่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction บริษัท บีวิช คาร์เรนทัล จำกัด บริษัทมาซูมิจำกัด และบริษัท PTT Power Group Con จำกัด ส่วนนายปฏิพัฒน์เป็นกรรมการบริษัท P. Rice and Bridge จำกัด ปัจจุบันมีธุรกิจอย่างน้อย 3 แห่งที่เป็นคู่สัญญารัฐ ได้แก่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction บริษัท บีวิช คาร์เรนทัล จำกัด และบริษัท P. Rice and Bridge จำกัด รวมวงเงิน นับรวมที่เป็นคู่สัญญาเอง และเป็นกิจการร่วมค้าไม่น้อยกว่า 1,160 ล้าน 950,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ ข่าวต่อมา งานนี้มีเสียว นิโรธยอมรับ เสียงในสภาวิกฤต ได้แค่หวัง ธรรมนัสยังถือหางรัฐบาล ประธานวิปรัฐบาลยอมรับเสียงรัฐบาลวิกฤตในสภา เชื่อสัจจะธรรมนัสยังสนับสนุนรัฐบาล ย้ำยังไม่ได้กลิ่นยุบสภานายนิโรธสุนทรเลขา ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เกิดปัญหาการเมืองภายในพรรคพลังประชารัฐ ที่อาจส่งผลกระทบต่อเสียงของรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎร โดยยอมรับว่าวิกฤต เพราะปกติเสียงรัฐบาลเกินกึ่งประมาณ 20 กว่าเสียง เมื่อมีสมาชิกแยกออกไป 21 เสียง ก็จะทำให้มีปัญหา แต่ตนคิดว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แม้จะออกไปอยู่พรรคใหม่ ก็ยังคงสนับสนุนรัฐบาลต่อ โดยได้ยืนยันกับตนว่าเรายังเป็นพี่น้องร่วมทำงานกันเหมือนเดิม ยังพูดคุยกันได้เหมือนเดิม ผมกังวลและคิดว่าเสียงรัฐบาลในสภาตอนนี้วิกฤต แต่พรรคร่วมรัฐบาลก็เตรียมความพร้อม คิดว่าน่าจะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ ประธานวิปรัฐบาลกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าในฐานะประธานวิปรัฐบาลจะเตรียมรับมือเสียงวิกฤตนี้อย่างไร โดยเฉพาะกฎหมายลูกที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภานายนิโรธกล่าวว่าคิดว่าฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจะร่วมมือกันในเรื่องดังกล่าว เพราะถือเป็นกฎหมายสำคัญ เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญในการเลือกตั้ง เชื่อว่าผู้แทนราษฎรจะช่วยกันให้ผ่านไปได้ด้วยดี ประเด็นนี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหา เมื่อถามว่าในฐานะประธานวิปรัฐบาลยอมรับหรือไม่ว่าการประสานหรือคุมเสียงในสภาทำงานแบบหืดขึ้นคอ นายนิโรธกล่าวว่าตนเข้ามาในช่วงรอยต่อและเป็นช่วงปีที่3สิ่งที่ไม่คาดฝันอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ตนก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาสภายังไม่ได้ล่มจริงๆและก็ผ่านไปได้กฎหมายสำคัญ4ฉบับก็ผ่านเมื่อถามว่าโดยสรุปวันนี้เสียงในสภาที่น่าห่วงคือสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐนายนิโรธย้ำว่าคงไม่น่ากังวลอย่างที่ร้อยเอกธรรมนัสแถลงไว้และย้ำว่ายังทำงานสนับสนุนรัฐบาลเหมือนเดิมลุงตู่เหมือนเดิม เมื่อถามว่าคิดว่าสึนามิในพรรคพลังประชารัฐจะมีอีกหรือไม่นายนิโรธกล่าวว่าสึนามิไม่ได้มาบ่อยๆนานๆมาทีส่วนจะมี after shock หรือไม่นั้นคิดว่าไม่น่ามีเพราะยังมีกฎหมายสำคัญที่จะเข้าสภาอีกโดยเฉพาะกฎหมายลูกเชื่อว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยขอสภาอย่าล่มกันบ่อยเลย เมื่อถามว่ามีกลิ่นยุบสภาหลังกฎหมายลูกเสร็จหรือไม่นายนิโรธกล่าวว่าจมูกไม่ค่อยได้กลิ่นคิดว่ายังไม่มี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า และข่าวต่อมาถอดรหัสสัญญาณเพลงอย่ายอมแพ้กระตุ้นตัวช่วยพิเศษวัดใจแบ็กอัพอย่ายอมแพ้หรือถอยดีกว่าก็ว่ากันไปตามอารมณ์ศิลปินพวกอินกับเสียงเพลงแต่จุดโฟกัสมันคือความจงใจของผู้นำอย่างบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ร้องเองเล่นเองตามสคริปต์ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้วไฟเขียวให้ธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลเอาคลิป TikTok มาปล่อยให้ได้ยินกันฟังทั่วประเทศแน่นอนสื่อมวลชนขยายผลประชาชนได้ฟังทั่วบ้านทั่วเมืองเรื่องปกติเป็นฟอร์มของผู้นำทหารที่ใช้ I.O. กระตุ้นกองเชียร์ปลุกใจฮึกเหิมให้ตัวเองตามเงื่อนไขสถานการณ์ที่ผู้นำกำลังโดนรุกฆาตสอดจนกลางกระดานพวกก่อกบฏนำโดยผู้กองนัดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากลายเป็นเสือหลุดเข้าป่าพร้อมกับอารมณ์แค้นอาฆาตภายใต้ฉากอำนาจซับซ้อนซ่อนเงื่อนพยัคฆ์เฉือนพยัคฆ์หักกันเองระหว่างพี่ๆน้องๆโดยรูปการมันยากที่จะเชื่อว่าพี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐดำเนินการไปตามหลักการปล่อยกบฏแหกค่ายง่ายๆโดยไม่มีเหลี่ยมคูซ่อนอยู่ในเมื่อดูตามหน้าไพ่ไม่ทันไรก็เปิดพรรคเศรษฐกิจไทยป้อมค่ายใหม่รอรับทีมผู้กองนัดมีบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐเป็นหัวหอกนั่นยังไม่ชัดเท่ากับมีบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ตร.น้องในไส้ของพลเอกประวิตรนั่งแท่นกุนซือน้องรักพี่ใหญ่ขบวนการหมั่นไส้พลเอกประยุทธ์ล้วนๆบิ๊กป้อมปล่อยเสือเข้าป่าทำบิ๊กตู่ตกที่นั่งลำบากเงื่อนไขสถานการณ์ไม่แตกต่างจากตอนนายกโดนทีมกบฏล้อมบีบในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเกือบร่วงเก้าอี้คาสภาดีที่บุญเก่าหนุนทัพคอแดงมาช่วยพาแหกวงล้อมได้ในนาทีสุดท้ายจุดนี้แหละที่น่าเอะใจ เสียงเพลงอย่ายอมแพ้ที่บิ๊กตู่ร้องคลอตามเสียงดังลั่นประกาศตัวเองไม่มีวันยอมแพ้จึงไม่น่าจะเป็นแค่สัญญาณถึงประชาชนฝากฝั่งกองเชียร์เท่านั้นแต่เป้าหมายน่าจะให้ได้ยินไปถึงทีมแบ็กอัพกองทัพคอแดงที่พาฝ่าวงล้อมกบฏรอบนี้พลเอกประยุทธ์ก็คงหวังตัวช่วยพิเศษพาฝ่าด่านหินกว่าเดิมเพราะลำพังเสียงในสภาสภาพปริ่มน้ำครึ่งปากครึ่งจมูกขนาดตอนเสียงเต็มสภายังล่มแล้วล่มอีกแล้วนี่หายไป20กว่าเสียงไม่นับพรรคปัดเศษ 4-5 แต้มที่พลิกไปพลิกมาตามจำนวนกล้วยเสถียรภาพรัฐบาลหมิ่นเหม่สถานะผู้นำยืนอยู่ขอบเหวร่วงเก้าอี้คาสภาได้ทุกขณะถ้าไม่มีตัวช่วยภายนอกยากที่จะลากอำนาจต่อแบบที่หวังจะโชว์อินเตอร์บนเวทีเอเปกในเดือนพฤศจิกายนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพกับเส้นทางเทียบกับการว่ายน้ำข้ามเกาะภูเก็ตตอนนี้บิ๊กตู่เพิ่งเริ่มได้แค่ต้นทางเป้าหมายยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงปลายปี ที่สำคัญมันเต็มไปด้วยจุดหักเหมีกับดักตลอดเส้นทางโดยเฉพาะศึกหนักคิวการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามดีเดย์วันที่ 22 พฤษภาคมกลางปีปฏิทินสภาเปิดสมัยประชุมรอบหน้าถึงตรงนั้นเกมซ่อนแต้มต้องทำผู้นำลุ้นฉี่เหนียวกบฏผู้กองนัดไม่ปล่อยโอกาสถอนแค้นแน่ และเดาทางได้ลำพังเกมในสภาบิ๊กตู่ไปต่อไม่ได้ไพ่สุดท้ายที่พลเอกประยุทธ์จะเลือกตีเพื่อน็อกกบฏผู้กองนัดย้อนเกล็ดทีมเห็บอำนาจที่เกาะพี่ใหญ่และต้องไม่ใช่ยี่ห้อประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยขี่คอตุนเสบียงเลือกตั้งมันคือการยุบสภาล้มกระดานตามเงื่อนไขสถานการณ์นั่นก็จะเข้าทางทีมดูไบที่มั่นอกมั่นใจกระแสแลนสไลด์เลือกตั้งเมื่อไหร่เกมอำนาจพลิกขั้วแน่นี่แหละต้องวัดใจแบ็กอัพทีมคอแดงจะยอมหรือไม่เพลงอย่ายอมแพ้มันคือรหัสสัญญาณกระตุ้นตัวช่วยพิเศษ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ จบสรุปข่าวประจำวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณที่รับฟังและเจอกันใหม่ค่ะ